ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการทำบัญชีครัวเรือนค่ะ และตัวอย่างของการทำรายละเอียดค่าใช้จ่าย ผู้เรียนลองทำบัญชีของตัวท่านเองดูนะคะ สิ่งที่ท่านจะค้นพบนั่นก็คือรายจ่ายที่มากกว่ารายได้จำนวนหนึ่ง และรายจ่ายที่สามารถลดได้จำนวนหนึ่ง หากสองจำนวนนี้นะคะมีจำนวนที่ใกล้เคียงกัน คุณก็สามารถอยู่ได้อย่างพอเพียงค่ะ หากเราลองพิจารณานะคะ ปัญหารายจ่ายตามหลักของเหตุและผลแล้วค่ะ เราจะได้พบว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไร และหนทางที่เราจะแก้ไขปัญหาคืออะไรค่ะ บางกรณีนะคะเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง หรือบางกรณีค่ะ เราสามารถที่จะปรึกษาคนรอบข้างได้ ซึ่งการที่เราใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทค่ะ หัวใจหลักสำคัญนะคะก็คือการที่เรานำข้อมูลรายจ่ายกับรายได้มาทบทวนค่ะ หากตัวเลขรายจ่ายที่ลดได้